นี่ตาวัดห้วยด้วนนะ ทำถวายหลวงพ่อ เมื่อกี้หลุดไปนะ ที่มาไลฟ์สดนี้ ที่ทำนี่ ตาวัดหลวงพ่อนะวัดห้วยด้วน ก็ จัดทำเป็นตะกรุดจีวรเพื่อถวายหลวงพ่อ ให้ศิษยานุศิษย์ได้บูชา นะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ300ดอก ในที่เห็นอยู่นี้ ก็เลยวันนี้มีกรรมการวัดได้โพสต์มาว่ากำลัง จากการ ซื้อหินคุกมาถมฐานที่จอดรถ นะให้สำหรับศิษยานุศิษย์ที่มากราบหลวงพ่อที่วัดนะ ตรงข้างโบสถ์นะ เนี่ยก็ เลยนึกว่า ก็อยากจะ เป็นอีกหนึ่งสะพานบุญ ให้กับศิษยานุศิษย์นะที่อยากจะร่วมบุญกับทางวัดให้ด้วยนะ เนี่ยก็ จะนำ ตะกรุดชุดนี้นะบอกบุญกับทุกท่านนะ ร่วมสมทบทุนในการซื้อหินคลุก ซื้อหินนะมาถมที่ลานจอดรถนะข้างวัด ข้างโบสถ์อุโบสถวัดให้ด้วนนะซึ่ง คณะกรรมการก็กำลังดำเนินการอยู่ นะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเอาตะกรุดชุดนี้นะ ไปเข้าพิธีพุทธาภิเษกที่วัดนะที่วัด ห้วยด้วน นะ ห้วยด้วน ก็ถือโอกาส นะบอกบุญกับศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะที่นะมีสนจิตศรัทธาจะร่วมบุญเป็นเจ้าภาพ ร่วมกันในการ สละทุนทรัพย์ซื้อหินคุก นะมาถมที่ลานจอดรถข้างอุโบสถวัดให้ด้วนนะ ก็ขอบอกบุญตรงนี้เลยนะเดี๋ยวจะเปิดกระทู้อีกกระทู้หนึ่งในการบอกบุญนะ เนี่ยก็ ร่วมสมทบทุนในการเป็นเจ้าภาพซื้อหินคลุก นะ100 บาท ก็จะได้รับนะตะกรุดจีวรนะ วัดห้วยด้วนนะออกในนามวัดห้วยด้วนเลยตรงนะเพราะว่านี่ตั้งใจทำถวายหลวงพ่อ1 ดอก นะ1 ดอกนะ ร่วมบุญกับ ทางวัด นะอยู่นะ เป็นเจ้าภาพ ซื้อหินคุกเพื่อถมที่ลานจอดรถ นะของที่ศิษยานุศิษย์เดินทางมากราบหลวงพ่อข้างอุโบสถวัดห้วยด้วน100 บาท ก็จะมอบตะกรุดนี้ให้1 ดอก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่อยู่ไกลๆเนาะ ที่อยู่ไกลๆก็ขอค่าจัดส่งนะ ครั้งละ นะครั้งละ50 บาทสำหรับค่าจัดส่งที่อยู่ไกลๆเนาะ ครั้งละ10 บาทโยมจะมีจิตศรัทธาร่วมบุญเท่าไหร่200ทำบุญ200 บาทก็ มอบให้ตะกรุด2 ดอก นะทำบุญ200 บาทตะกรุด2 ดอก100 บาทก็1 ดอก นะ100 บาทก็1 ดอกอันนี้ที่เห็นก็คือว่าเป็นสีมันนั่นนะพอทับตาวัดก็อาจจะนั่นหน่อย นะเป็นเจแต่จะเป็นจีวรหลวงพ่อตรงๆนะก็ขอบอกบุญตรงนี้ก่อน นะเดี๋ยวจะเปิดอีกกระทู้หนึ่งในการบอกบุญนะเพื่อ ผู้ที่จิตศรัทธาจะร่วมบุญสมทบทุนในการซื้อหินคลุกเนาะเดี๋ยวจะรออีกเปิดอีกกระทู้หนึ่งนะ ก็ผู้สนใจก็ร่วม แจ้งความจำนงได้ภายใต้กระทู้ที่จะเปิดนะโดยร่วม มีศรัทธาร่วมบุญ100 บาท200 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะเอาให้เข้าใจกันเนาะร่วมเป็นเจ้าภาพ100 บาทนะก็จะ อาตมาก็จะส่งตะกรุดจีวรให้แต่ขอบวกค่าจัดส่งครั้งละ50 บาทนะพรุ่งนี้จะนำไปเข้าพิธีพุทธาภิเษกที่วัดห้วยด้วนนะ แล้วก็จะส่งให้ในวันต่อถัดไปเลย นะขอแจ้งให้ท่านได้ทราบเนาะนี่อยู่นี่มีประมาณ300 ดอกนะ300 ดอก ก็ที่ยังไม่ได้ใส่อีก นะนี่คือเศษที่เหลือเนี่ยยังไม่ได้ใส่อีกอยู่ที่เห็นอย่างนี้ วันนี้ก็ไปซื้อหลอดมาเพิ่ม นะหลอดมาเพิ่มนะก็จะจัดใส่เนี่ย นะ ไปเรื่อยๆทยอยจัดใส่ไปเรื่อยแต่ชุดนี้ก็จะไปเข้าพิธีพรุ่งนี้แล้ว นะเพื่อนได้สนใจร่วมจิตศรัทธาร่วมบุญ นะก็เป็นเจ้าภาพในการซื้อหิน ถมที่ทำลานจอดรถนะไว้รองรับสำหรับศิษยานุศิษย์ที่มากราบหลวงพ่อก็เดี๋ยวรอสักครู่เนาะเดี๋ยวจะเปิดกระทู้ นะเปิดกระทู้อีกกระทู้หนึ่งเพื่อ บอกบุญนะให้กับทุกท่านที่มีจิตศรัทธาร่วมกันเนาะ ทำบุญ100 บาทนะ รับตะกรุด1 ดอก นะ200 บาทก็2 ดอกนะ และขอค่าจัดส่งครั้งละ50 บาทเนาะเพราะมีค่าจัดส่งสำหรับที่อยู่ไกลๆ นะก็ขอแจ้ง เป็น กับทุกท่านไว้ตรงนี้เลยเนาะนี่เดินทางกลับมาก็เข้าขึ้นมาดูพอดี นะเนี่ยจำนวนก็ประมาณ300ก็ดอกด้วยกันที่ตรงนี้นะ ก็ ท่านที่สนใจที่จะร่วมบุญรออีกสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นกุฏิ เดี๋ยวก็จะโพสต์ นะโพสต์บอกบุญนะผ่านกระทู้เป็น เพื่อให้ทุกท่านที่มีจิตศรัทธาจะได้ แจ้งความจำนงมาโดยจะแจ้งหมายเลขบัญชีกำกับไว้ด้วยท่านที่ร่วมบุญนะก็ เขียนว่าร่วมบุญ100 บาท200 บาทอย่างนี้เป็นต้นพร้อมแจ้งชื่อที่อยู่ นะถ้าเราจะส่งตะกรุดให้นะ แจ้งชื่อที่อยู่ถ้าเราจะส่งตะกรุดให้ใต้กระทู้นั้นนะเมื่อโอนเงินเข้าบัญชีแล้วก็ส่งสลิปแปะไว้อย่างที่เคยเนาะ เพื่อสะดวกในการตรวจสอบแล้วผู้โพสต์เมื่อนั้นแล้วก็จะ หลังจากนำ ตะกรุดชุดนี้ไปเข้าพิธีในวันพรุ่งนี้แล้วก็จะ ได้ทยอยจัดส่งให้ในวันถัดไปเนาะ นะก็ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้าเนาะขอเป็นอีกหนึ่งสะพานบุญ ที่ จะได้ร่วมกันพัฒนา นะอำนวยความสะดวกให้กับศิษยานุศิษย์ที่มากราบหลวงพ่ออย่างวันนี้ฝนตกนะ มันก็มี ติดขัดเรื่องที่จอดรถเนี่ยสำคัญนะ ก็ขอแจ้งบอกบุญกระจายข่าวไว้ตรงนี้เลยเนาะ อีกสักครู่หนึ่งก็จะเปิดกระทู้นะเปิดกระทู้บอกบุญนะณที่ในห้องวัตถุมงคล ขอให้ท่านโปรดรอเนาะอันนี้ก็มาส่งข่าวแค่นี้ก่อนก็ขอยุติการไลฟ์สดในการ บอกบุญนะบอกบุญ ให้กับทุกท่านไว้แต่แค่นี้เดี๋ยวนะก็อดใจรออีกสักครู่หนึ่งสำหรับท่านที่สนใจ